เอานอนนั่นปืนเอาบ่
บ่เอาบ่เอา
เอา ผูกนี้ สีซื่นสมานเอาบ่
บ่บ่บ่เอา
ผูกนี้เก้าหัวเมืองหัวเมืองมาเก้าเก้าหัวเมืองมาโฮมเอาบ่
เอาตัว
เอาผูกนี้เนาะ
เอา
เอาบ่
บ่ เออว่ากันนี่ที่
ว่าอีไอ้เขาย่องผูกนี้เอาบ่
บ่
ใส่เราไปทุ่งๆหลงจะเอาอย่างบ่
เออเอาดอกนัก ไม่ตักอันงาสงอสังงาหาอันหอยถุงเงินถุงคำผูกนี้เอาบ่
เอา
เดี๋ยวนี่เนาะ
เอาตัว
เนี่ยไปเนี่ย สูงเสาเอามากินเย็น
นักบีเนี่ยใส่
เฮ้ยมันมันแน่ๆมันจะ
กลางกลาง
เออ
โว้ย
โอ้ยมันแน่
แน่นอน
โมเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยัตตุสยมังคะเลปราชิตปันนังเจสีเสปัตวิโภคะเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาสังสุหุติตังสุขโนสุมุหโตจะสุติทัง ธรรมจาริสุปทักขิ
ก่อนในน้ำาย
หล
ดินมันถมก็พอเลยสร้างเราพอ
ไปไปยางออกไปเลยยาง
มา มามา
ดันไปดันไปเปียงบ่เปียงบ่
หมุนหมุนหมุน หมุน ถอยออกใช่เขาไม่ยิ่งถอยออก บาใส่บาใส่ บาใส่ เสาอันนี้นักเลยเนาะประมาณจะร้อยโลประมาณสาม
ไกล
อยู่แล้ว
ไกลไกล
เออ
ไกลไกลอยู่
หน้าแปดเครื่องตัน
เอา มาคุ้มมาคุ้มมาคุ้มมา
เสาทางนี้เสาเด้อ
อยู่ไกลหมุนเอาหมุนเอา หมุนเอาหมุนเอา
เหนือไงบอก
ลมลมข้างเหนือเนี่ยเด้อห้องไว้เหนือ
หยุดเน้นเน้นพอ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 นิ่งครับนิ่ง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  นิ่งเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวพอ
แน่นี่ดอก